ข่อยจะเอานำเจ้านะ
ขอเบิ่งหมอยซื่อๆก็สิซื้อข้าวโพดแม่นบ่
เออก็สิซื้อตัวเนาะ
ซื้ออีหลีได
ซื้อซื้อซื้อป้าซื้อ
เหมาพร้อมได้คันเบิ่งกับอันหมอยแล้วแหม
เออ เหมาเหมาเหมาพร้อมป้าเหมาพร้อมเลย
มามามา มาใกล้ๆมาใกล้ๆเร็วๆเอานี่
เอา โอ้ยฮ้อนก็ฮ้อนเว้ย เที่ยงแล้วสิกินข้าวกับอิหยัง คือสิแซ่บวะ ได้ยินข่าวว่า ป้านี่ไปหาข้าวโพดมา ว่าได้หลายบ่เนาะคือบ่เห็นเอามาขายวะ เราคือบ่เห็นเอามาขายมื้อนี้วะ โอ้ย โอ้ย
มีคนอยู่ในบ้านมาเนาะ
เสียงรถผู้ใดวะ
อุ้ยมาในบ้านคือมีแต่ผู้เงียบๆบ่มีไผอยู่เฮือนเอาข้าวโพดบ่มีคนอยู่เฮือนมาเนี่ยมาขายข้าวโพด
พอดีเลยพอดีเลย
มาขายข้าวโพดแม่เอาอยู่บ่
ว่าจะได้ก็ป้าขายข้าวโพด
เออเอาถุงละเศร้าบาทบ่แพงดอก
ได้มาหลายอยู่บ่
เอ้ย
ได้มาหลายอยู่บ่
ห้วยเต็มสอบแล้ว
บ่
เออ
หมอยหลายอยู่บ่ป้า
มันก็บ่ค่อยมีแล้ว
เอา ห้วย ขันมันบ่มีหมอยก็เอามาให้ข่อยเบิ่งเบิ่ง ป้า
ห่วย มันสิดีบ่ล่ะเราว่าสิเบิ่งหมอย
เอาก็สิดีตัวก็ยังว่าสิเบิ่งหมอยเนาะหมอยมันน้อยหรือหมอยหลายแหม
เนี่ยมึงคนมึงสิมาขอเบิ่งหมอยจังได
เออก็ขอ
สิซื้อข้าวโพดก็สิมาเบิ่งหมอยกันบัดนี้
ก็ขอเบิ่งแหน่ป้า หมอยมันน้อยหรือหมอยมันหลาย ก็ข่อย ข่อยจะเอานำเจ้านะ
ขอเบิ่งหมอยซื่อๆก็สิซื้อข้าวโพดแม่นบ่
เออก็สิซื้อตัวเนาะ
ซื้ออีหลีได
ซื้อซื้อซื้อป้าซื้อ
เหมาพร้อมได้คันเบิ่งกับอันหมอยแล้วแหม
เออ เหมาเหมาเหมาพร้อมป้าเหมาพร้อมเลย
มามามา มาใกล้ๆมาใกล้ๆเร็วๆเอานี่เบิ่ง
เอา โอ้ย
เอาอีหยังกันล่ะบัดนี้อีหยังกัน
เอา มันว่าเบิ่งหมอยแล้วมันสิซื้อข้าวโพดสิเหมาแหม
เบิ่งหมอยอีหยังบัดนี้
ข่อยว่าสิเบิ่งหมอยข้าวโพด
เบิ่งหมอยข้าวโพด
อ้าวมันก็บ่ว่าเบิ่งหมอยข้าวโพด
เออ เอา
มันก็ว่าเบิ่งหมอย
เป็นหยังอย่าบอกว่ามึงเปิดหมอยให้ผัวกูเบิ่ง
ห่วย แล้วมันบอกว่าหมอยน้อยหมอยกูก็เปิดตัวนะว่ามันสิเหมาข้าวโพดกูมา
คน คนคิงลูก
โอ้ มึงก็ได้เนาะเขาทำหมอยข้าวโพดก็ถามว่าข้าวโพดเนี่ยมีหมอยบ่
กูก็เพิ่ง อ้าวมันว่าเปิดเบิ่งหมอยหมอยหมอยกูก็ว่าแต่หมอยกูนี่แหล้วกู
แต่จะเปิดเบิ่งแล้วมันก็ใส่กระสอบมาเท้าเป็นจังไหนเท้า
โอ้ ยกูโกนมาใหม่ๆงามๆพอดีเลยถามเอ้ยมึงสิเอามาเอาข้าวโพดนี่มึงเบิ่งหมอยกูแล้ว
โอ้ย ฝันลายแล้วเนาะผัวกู ฝันลายแล้วเนาะผัวกูบัดนี้
มึงเบิ่งหมอยกูแล้วมึงสิเหมาบ่มันว่าสิเหมามึงสิเอาหรือบ่เอา
อันบ่บ่เอาดอกข่อยข่อยข่อยเศร้ายาข้าวโพดเลยล่ะบัดนี้
ห่วย
ฝันลายแล้วเนาะผัวกูบัดนี้ไปเท้าไปไปคนพาไปรดน้ำมนต์
ว้าจังไหนจะมาขอเบิ่งหมอยกูแล้วบ่เหมาข้าวโพดกูบัดนี้
พาไปรดน้ำมนต์เท้า
เอ้า